สวัสดีครับ FC ต่ายหมากฮอส คลิปนี้เจอเซียนขั้นเทพนะครับ เป็นเซียนที่หลายๆคนรู้จักกันดีครับ เซียนนอจ ขออนุญาตเซียนนอจด้วยนะครับ กระดานแรกก็ เปิดเป็นหมากมาตรฐานเช่นเดิมครับ เซียนนอจรับด้วย3ตัวเรียง จังหวะนี้เซียนนอจเล่นดาวกระจายนะครับเป็นสามเรียงดาวกระจาย ก็ต่อลงไปครับ จังหวะนี้ผมเล่นนะครับ เป็นแต้มหางว่าว เซียนนอจทิ้งล่ม ของจริงนะครับเซียนนอจนี่นะครับ ผมก็รู้จัก ตัวจริงด้วยนะครับ เซียนท่านนี้เล่นมานานครับ แต่ช่วงหลังนี่ห่างหายจากการแข่งขันไป เป็นเซียนเบอร์ต้นๆนะครับของประเทศ กระดานแรกก็เสมอกันไปครับ ต่างคนต่างไม่พลาด เปิดซ่อนรูปไว้ก่อนครับ ครับยังซ่อนรูปครับ จังหวะต่อไปเราเดิน70เป็นทรงดาว ถ้า60ก็เป็น5แต้ม ตรงนี้เลือกเดิน5แต้มครับ เซียนนอจ เปิดเป็นหมากมาตรฐาน เล่นแต้ม 3 2 28 เดินตัวนี้ เราเดินอะไรดีครับ ออกตรงนี้แล้วกันครับผม ต่อบ้าง จังหวะนี้ ไปล็อกไว้ก่อนครับ 93 ไล่กิน ได้กินฟรี1ตัวครับ 6 ไป 9 เซียนนอจไล่กินคืนครับ หลบก่อนครับ ก็มีปล่อยให้กินแล้วเดินไปเข้าฮอตนะครับ กับเดิน 14 17 ยังไงดีครับ ตัวยังได้เปรียบ 1 ตัวนะครับ ครับก็ไล่กิน เกาะเซียนนอจไล่กินคืนได้ครับ ตรงนี้ก็น่าจะออกเสมอกันแล้วครับ เซียนนอจนี่เล่นหมากฮอสก็เก่งนะครับ หมากรุกก็ใช้ได้ แต่ที่แน่ๆแต่ง กรเก่งมากครับ เล่นมาตั้งนานนะครับ เพิ่งได้เจอเซียนนอจ ครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ